สวัสดีนักเรียนชั้นม สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ มาดูกัน รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกัน เขากล่าวว่า รูปแบบของประพจน์สองรูปแบบนะ ย้ำว่าสองรูปแบบใดๆ ที่สมมูลกันก็ต่อเมื่อรูปแบบของประพจน์ทั้งสองมีค่าความจริงตรงกันทุกกรณี ย้ำนะว่าทุกกรณี แล้วย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือ แบบกรณีต่อกรณี แบบกรณีต่อกรณีคืออะไรครู ก็คือว่าค่าความจริงที่ได้บรรทัดนั้นน่ะต้องเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูจะแสดงตัวอย่างให้ดู กำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ ให้ตรวจสอบว่า P แล้ว Q สมมูลกันกับนิเสธ P หรือ Q หรือไม่ ก็คือให้ตรวจสอบว่าสองประพจน์เนี้ยมันสมมูลกันไหมนะคะ เราเนี่ยจะต้องสร้างตารางใช่ไหม มีทั้งหมดสองประพจน์มี P กับ Q แสดงว่าค่าความจริงเนี่ยที่ได้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่กรณีใช่ไหมลูก จะเป็นจริงจริงเท็จเท็จอย่างนี้ใช่ไหมจริงเท็จจริงเท็จอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าตัวเนี้ยที่เขาให้หาประพจน์มาเนี่ยมีอะไรที่เราจะต้องสร้างบ้างอ่ะแน่ๆแหละเราต้องสร้าง P ถ้าแล้ว Q ใช่ไหมคะหนึ่งช่อง แล้วเราก็ต้องสร้างนิเสธ P หนึ่งช่องก่อนนะ เพราะว่าเราจะคิดเลยว่าเป็นนิเสธแล้วก็มาหรือ Q ไม่ได้นะคะ เราต้องสร้างนิเสธ P ก่อนนะ แล้วก็ค่อยอีกช่องหนึ่งจะเป็นนิเสธ P หรือ Q อ่ะมาเขียนกัน P Q เนาะอ่ะต่อมาจะเป็นนิเสธ P นะคะ ต่อมาจะเป็น P แล้ว Q ต่อมาจะเป็นนิเสธ P ทำไมนิเสธครูขี้เหร่จังเลย นิเสธ P หรือ Q นะคะ อ่ะ ทีนี้ มาเขียนค่าความจริงลงไป จริง จริง เท็จ เท็จ ต่อไปจริง เท็จ จริง เท็จ โอ้โห เท็จตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะ ต่อมา ลูก นิเสธ P นะคะ นิเสธ P เนี่ย อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม ค่าความจริงที่มันตรงข้ามกันกับช่อง P ต้อง ต้องเป็นอะไรเนี่ย ตัวนี้จากจริงมันก็จะเป็นเท็จใช่ไหมคะ จากจริง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท็จใช่ไหมลูก อ่า ต่อไปก็เป็นจริง จริง ใช่ไหมคะ ต่อไปดูช่องนี้ P ถ้าแล้ว Q P ถ้าแล้ว Q แล้วก็ดู P กับ Q ตัวนี้ จริงแล้วจริง ได้อะไร ได้จริง ต่อมา จริงแล้วเท็จ ได้อะไร ได้เท็จนะคะ ต่อมา เท็จแล้วจริง ได้อะไร ได้จริง ต่อมา เท็จแล้วเท็จได้อะไร ได้จริงนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูช่องนี้ นิเสธ P หรือ Q นะคะ เราต้องดูช่องนิเสธ P ก่อนเป็นตัวแรก แล้วด้วย แล้วต่อด้วยหรือ Q ก็คือช่องนี้นะคะ ตัวช่องนี้จะต้องขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยมาดูช่องนี้นะคะอ่ะ จะเป็นเท็จ หรือจริงนะลูกนะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้มันมันหมายความว่าเท็จหรือจริง อย่างเงี้ยอ่ะคำตอบที่ได้ก็คือจริง เห็นไหมคะอ่า ข้อต่อไปครูจะไม่เขียนแบบนี้นะครูจะไม่เขียนแบบนี้นะ ต่อไปครูจะดูเลยว่า เท็จ หรือเท็จได้ เท็จนะคะ ต่อไปจริง หรือจริงได้จริง ต่อไปจริงหรือเท็จได้ จริงนะคะอ่า สรุปแล้วเป็นยังไงเอ่ย เห็นอะไรที่มันเหมือนกันไหมอ่ะเห็นอะไรที่มันเหมือนกันไหม เห็นค่าความจริงที่มันเหมือนกัน เป็นแบบกรณีต่อกรณีเลย เห็นไหมลูก เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นจริง เห็นไหมทีนี้อันนี้ก็เป็นจริง เห็นไหมคะ ว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันแบบกรณีต่อกรณีเลยนะคะ แสดงว่าตัวเนี้ย P แล้ว Q สมมูลกันกับนิเสธ P หรือ Q สัญลักษณ์สมมูลจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ เป็นเหมือนขีดเท่ากับแต่จะมีทั้งหมดสามขีดนะคะ นี่แหละคือสมมูลนะคะ สัญลักษณ์สมมูล โอเค เวลานักเรียนทำตาราง นักเรียนก็ต้องสรุปให้ครูด้วยว่ามันสมมูลหรือไม่สมมูลกัน ถ้าไม่สมมูลเขียนสัญลักษณ์ยังไงคะครู ก็เขียนแบบนี้แหละ แต่มีขีดทับนะคะ นี่คือไม่สมมูล โอเคนะ อ่ะ ตัวอย่างข้อที่สองนะคะนะทำไมครูเขียนเลขหนึ่งอะตัวอย่างข้อที่สอง กำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ ให้ตรวจสอบว่ารูปแบบของประพจน์นิเสธ P นิเสธวงเล็บนะ P และ Q นะคะ สมบูรณ์กันกับนิเสธ P หรือนิเสธ Q หรือไม่ อันนี้จะต้องทำในวงเล็บก่อน แล้วค่อยมานิเสธ ส่วนตัวเนี้ย เอาตัวนิเสธกับตัวนิเสธมาหรือกันเลยนะคะอ่า นักเรียนจะต้องสร้างตาราง ทั้งหมดกี่กรณีที่นักเรียนจะต้องสร้าง จะต้องมีทั้งหมดสี่กรณีนะคะ เพราะว่ามันมีแค่สองตัว มีแค่ P กับ Q เนาะอ่า มีแค่สี่กรณีนะอ่าค่าความจริงที่เป็นไปได้ แต่ถามว่ามันจะมีทั้งหมดกี่คอลัมน์นะมาดูกัน ที่แน่ๆมี P และ Q แน่ๆล่ะครู แล้วมีอะไรอีก อ่ะ P หรือ Q ใช่ไหม อ่ะ อันนี้เราต้องใช้อยู่แล้ว P หรือ Q แต่ที่เราเห็นเห็นไหม ตัวเนี้ย เราจะต้องหานิเสธ P แล้วก็นิเสธ Q นะคะ อ่ะ ทีนี้ช่องต่อไปเราจะเป็น P และ Q แล้วช่องต่อไปเราจะเป็นนิเสธ P และ Q ช่องสุดท้ายเราจะเป็นนิเสธ P หรือนิเสธ Q นะคะ อันนี้ครูครูเขียนให้ดูก่อน แต่ถ้านักเรียนทำจริงๆนักเรียนต้องรู้ว่ามันต้องมีกี่ช่อง แล้วนักเรียนน่ะต้องตีตารางก่อน ก่อนที่จะเขียนตัวหนังสือแบบนี้ลงไปนะ โอเคนะ ครูขอเขียนเลยละกัน ทำไมตารางครูไม่สวยเลย แป๊บนึง อ่า ระหว่างครูทำนักเรียนทำไปพร้อมๆกันกับครูก็ได้นะคะ เวลาเขียนเขียนตารางสดก็จะเป็นแบบ โอ้ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ต่อไปลูก อ่า แบ่งออกเป็นสี่ช่องเนาะ ออกเป็นสี่บรรทัด อืม อ่ะ ทีนี้มาเขียนค่าความจริงกัน <coughs> ขอโทษครับ <coughs> มา จะได้เป็นจริง เอา อ่ะ จริง จริง เท็จ เท็จ ใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นจริง เท็จ จริง เท็จ <coughs> อ่ะ ต่อมาช่องนี้นิเสธ P ใช่ไหม ตรงข้ามกับช่องนี้นะคะ ข้อมูลตรงข้าม เอ้ย ค่าความจริงตรงข้าม อ่ะ ก็จะเป็นเท็จ อันนี้ก็จะเป็นเท็จ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น ตัวนี้จะเป็นจริง เนาะ อ่า จริง อันนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นจริง นั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้มาดู ตัวนี้นิเสธ Q นะคะ ตรงข้ามกับ Q ค่าความจริงตรงข้ามกับ Q จากจริงก็จะกลายเป็นเท็จ นะ จากเท็จก็จะกลายเป็นจริง จากจริงก็จะกลายเป็นเท็จ จากเท็จก็จะกลายเป็นจริง อ่า <coughs> เมื่อนักเรียนได้แล้วเนาะ อ่ะ ต่อมา P และ Q นะคะ P และ Q ก็ดู P และ Q จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงได้เท็จ เท็จและเท็จได้เท็จ อ่า เมื่อรู้แล้วเนาะ ก็เขียนลงไป จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงได้เท็จ เท็จและเท็จได้เท็จ อ่า ทีนี้มาดู ตัวนี้ อ้าว ครูลืมใส่วงเล็บให้นะเนี่ย อ่า มันเป็นนิเสธใช่ไหมคะ นิเสธแล้ว วงเล็บ P และ Q นิเสธนะ มันก็คือค่าความจริงที่ตรงข้ามจากตรงตัวนี้นะคะ ตัว อ่ะ เขียน <coughs> เท็จ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีแป๊บนึง เท็จ จริง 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 อ่า ต่อมา ช่องนี้ นิเสธ P หรือนิเสธ Q เนี่ย นิเสธ P หรือนิเสธ Q จะต้องตัวนี้ก่อน เท็จหรือเท็จได้ เท็จ เท็จหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง จริงหรือจริงได้จริงนะคะ สรุปข้อนี้สมมูลกันไหม อ่า ข้อนี้นะคะ แสดงว่าเป็นยังไงเนี่ย ค่าความจริงมันยังไงคะ ค่าความจริงมันยังไง เนี่ย ตรงกันทุกกรณีแบบกรณีต่อกรณีเลย เห็นไหม เนี่ย เหมือนกัน อันนี้เท็จ เท็จ อ่ะ นี่ก็เท็จ เท็จ นี่ก็เท็จ เท็จ อันนี้ก็เท็จ เท็จ อืม แสดงว่าสรุปได้แล้วว่า อ่า สรุป สรุป ครูจะสรุปยังไงในเมื่อมันน้อยนิด แป๊บหนึ่ง อ่ะ สรุปนะคะ ดังนั้น ดังนั้น นิเสธ วงเล็บ P และ Q สมมูลกันกับ นิเสธ P หรือนิเสธ Q นั่นเองนะคะ จากที่ครูพาทำสองข้อมาแล้ว นักเรียนก็จะทำข้อที่สามได้แน่นอน ดังนั้นข้อที่สามนะคะ ครูให้นักเรียนทำเอง ให้นักเรียนทำเอง เสร็จแล้วตอบครูด้วยว่าดังนั้น มันเป็นยังไง สมมูลหรือไม่สมมูลกัน โอเคนะ อ่า สำหรับเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ต่อไปจะสอนเรื่องสัจจนิรันดร์นะคะ อ่า สวัสดีจ้า